สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มา แนะนำเหรียญ หนึ่งในเหรียญเบญจภาคีนะครับของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นั่นก็คือเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2518 นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ จัดสร้างโดยกองพันทหารราบที่ 3 นะครับกรมนาวิกโยธินนะครับผม นี่ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับก็คือจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกให้ทหาร ไปราชการชายแดนจังหวัด 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับผม นี่ซึ่งเป็นการ ตั้งหน่วยเฉพาะขึ้นมานะครับ ก็คือว่าการจัด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินนะครับ ขึ้นมาหน่วยหนึ่งนะครับโดยมีโค้ดนามว่าชกนย181นะครับ นี่มีหน่วยนี้ก็จะมีภารกิจไปปราบปราม เหล่าขบวนการก่อการร้ายนะครับใน จังหวัด3ชายแดนใต้นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครึ่งองค์นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตราราชรถ เทวดา ทรงราชรถแบบนี้นะครับซึ่งเป็นตราประจำ ราชสกุลอาภากรนะครับ นี่เป็นเหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกพอร์ตนะครับผม นี่ คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับให้สังเกตนะครับเม็ดตากลมคมชัดนะครับ นี่ดูไรผมนะครับเห็นเส้นไรผมเป็นรอนชัดเจนเลยนะครับ นี่แกะพิมพ์ได้มีความคลาสสิกมากนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ดูเครื่องราชในองค์ของเสด็จพ่อนะครับ มีเครื่องราชมีความคมชัดมากเลยนะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่คมชัด มีเส้นแตกซ่อน อยู่ เล็กๆหลายๆเส้นเลยนะครับนี่รายละเอียดคมชัดมากเลยนะครับ นี่ นี่ในส่วนของเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่คือโค้ดตัวเถาะนะครับที่ตอกนะครับ นี่จะเป็นตอกโค้ดตัวเถาะไว้บริเวณหน้าล่างบริเวณนี้นะครับ นี่ ดูนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบนะครับตั้งฉากชัดเจนนะครับ นี่ตัวอักษรคมชัดมากเลยนะครับ เป็นแท่งนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เนื้อทองแดงรมมันปูนะครับผม นี่นะครับ เรียบตึงแล้วก็สอนนี่คมชัดมากเลยนะครับ นี่ ตัวอักษรบริเวณนี้นะครับจะเขียนพระองค์เจ้านะครับ อาภากรนะครับ เกียรติวงศ์นะครับผม นี่นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ เขียนว่ากรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ดูสังเกตตัวอักษรให้มีความคมชัดนะครับ นี่รายละเอียดครบ รายละเอียดจะครบชัดมากเลยนะครับในเรื่องของตัวจริงนะครับ นี่องค์จริงนะครับ นี่ใบหน้านะครับ นี่นะครับผม ขอบนะครับตั้งฉากชัดเจนนะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นบล็อกพอร์ตนะครับบล็อกพอร์ต จะปรากฏเม็ดพอร์ตให้เห็นทั่วพื้นเหรียญนะครับบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณตรง เทวดานี่นะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกพอร์ตนะครับจะปรากฏเม็ดพอร์ตนะครับ ให้เห็นบริเวณทั่วพื้น หลังนะครับเป็นเม็ดพอร์ตเล็กๆบริเวณพื้นนี่นะครับ นี่แต่ตัว องค์เทวดานะครับจะต้องยังมีความคมชัดให้เห็นนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของราชรถนะครับ นี่ราชรถก็ต้องมีความคมชัดนะครับ สิงห์ก็เช่นกันนะครับจะต้องมีความคมชัดให้เห็นนะครับ นี่ อักขระยันบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับขอบตั้งฉากมากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ขอบตั้งฉากชัดเจนนะครับ ขึ้นเหรียญนะครับเรียบตึง ไม่บวมเลยนะครับต้องไม่บวมนะครับ นี่ตรงนี้ต้องปรากฏเป็นรอยนูนจากการตอกโค้ดนะครับ จะต้องนูนเป็นมาด้านหลังเลยนะครับนี่บริเวณเนื้อนูนบริเวณโค้ดนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นการตอกโค้ดชัดเจนนะครับ นี่นะครับก็คือชื่อ เป็นโค้ดเนมย่อนะครับ ของหน่วยนาวิกที่ไปปราบปรามโจร3จังหวัดชายแดนใต้นะครับก็คือชกนะครับชกนยจุดนะครับ นี่181นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าสร้างเป็นที่ระลึกนะครับผม นี่ นี่ครับตาราชรถชัดเจนนะครับ ให้สังเกตให้มีความคมชัดนะครับ นี่ตรงไม้โทนะครับไม้โทคำว่าสร้างนะครับจะปรากฏเป็นเส้นแตกไปชนล้อเกวียนเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นตำหนิที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ นี่คราวนี้มาดูตัวตัดนะครับ นี่ จุดจ่ายตังของรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตัวตัดเลยนะครับ นี่ ตัวตัดฝั่งขอบด้านนี้นะครับ นี่บริเวณ เป็นตัวตัดเป็นรอยนูนเป็นรอยนูนขยาย2รอยนี่นะครับ นี่ที่วงไว้ให้นะครับ นี่จะตรงกับคำว่าออ่างนะครับ นี่ คำออ่างของอุดมนะครับ นี่ มีรอยตัดนูนเป็นขนาน2รอยนะครับชัดเจนนะครับ นี่รอยตัดทั่วไปก็เป็นรอยตัดปั๊มนะครับแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ด้านนี้นะครับคราวนี้ด้านนี้นะครับ นี่รอยตัด ไปแล้วก็มีรอยฉีกขาดให้เห็นนะครับเป็นรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ตัวรอยตัดด้านนี้นะครับ นี่จะเห็นเป็นรอยบั้งใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็รอยเล็กนะครับแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ ก็ฝั่งนี้นะครับ นี่รอยตัดที่มีรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดแบบนี้จะทำให้ดูง่ายนะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีเป็นเหรียญจัดว่าเป็นเหรียญอันดับ2ของเหรียญเบญจภาคี กรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่ทิมได้ปลุกเสก ให้อย่างดีนะเป็นจำนวน5วันนะครับผม นี่เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ สุดยอดประสบการณ์นะครับรุ่นนี้ก็จัดสร้าง เนื้อตะกั่วนะครับจำนวน9เหรียญนะครับ เนื้อ ตะกั่วจะตอกโค้ดบริเวณ ขวามือขององค์ท่านนะครับนี่บริเวณนี้นะครับจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับจะตอกโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่จัดสร้างทองแดงกระไหลทองจัดสร้าง 1,000 เหรียญนะครับตอกโค้ดไว้บริเวณด้านซ้ายมือ ของเหรียญนะครับ นี่ส่วนเนื้อทองแดงรมดำนะครับจะตอกโค้ดไว้ที่ด้านล่างบริเวณนี้นะครับ เป็นโค้ดตัวต่อนะครับตัวเดียวกันหมดนะครับ นี่ทองแดงรมดำก็จัดสร้าง 22,599 เหรียญนะครับ นี่ เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์ อย่างสูงเลยนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่สภาพสวยๆเหรียญนี้ผม ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ